เดี๋ยวขอประกาศทั้งหมดก่อนเนาะไม่ประกาศ อ่า Queen Set ค่อยประกาศสุดท้ายเนาะ เสียงโอเคไหมคะ เอาค่ะนะคะตอนนี้ก็จะเป็นรอบ top สิบนะคะก็คือจะได้เป็น Mom Choice อีกสองจังหวัด เรามาลุ้นกันเลยว่าใครจะได้เข้าไป เป็น top สิบ Miss Fashion Thailand ซีซั่นสาม ขอประกาศ จังหวัดแรก ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion หนองคายค่ะ ยินดีกับ Miss Fashion หนองคายด้วยนะคะ จังหวัดที่สองขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion สกลนครค่ะ ไปต่อเลยนะคะ จังหวัดที่สามที่จะได้เข้ารอบ top สิบ ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion ชัยภูมิค่ะ นะคะ จังหวัดที่สี่ ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion ระยองค่ะ ต่อไปนะคะ เข้าครึ่งทางแล้ว จังหวัดที่ห้าขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion กรุงเทพมหานครค่ะ จังหวัดที่หก ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion ปทุมธานีค่ะ และจังหวัดที่เจ็ด ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion แม่ฮ่องสอนค่ะ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ จังหวัดที่แปด ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion พังงาค่ะ ต่อเลยนะคะ Mom Choice อีกสองจังหวัด จังหวัดที่เก้า ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion ชุมพรค่ะ และจังหวัดสุดท้าย เชียร์จังหวัดไหนพิมพ์มาเลยเม้นขึ้นมาค่ะเม้นมาเลย เออเม้นขึ้นมาเลยค่ะ ยังไงยังไงเออเชียงใหม่แล้วนะคะ จังหวัดที่สิบที่จะได้เป็น Mom Choice Miss Fashion Thailand ซีซั่นสาม ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion เชียงใหม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสิบจังหวัดนะคะ ก็ไม่ได้พลิกโผเนาะ เออไม่ได้พลิกโผอะไรเป็นอย่างไร ก็ทุกคนก็เหมาะสม เดี๋ยวเราจะให้ทั้ง สิบสาวงาม ได้เริ่ม ขึ้นมานะคะ จากนะคะจากเซตแรกนะคะก็คือเรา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 จะตีเป็นแบบว่าหนองคาย สกลนครก็คือเซตแรกนะคะเซตที่สองชัยภูมิระยองเซตที่สามกรุงเทพปทุมเซตที่สี่แม่ฮ่องสอนพังงาเซตที่ห้า ชุมพรแล้วก็เชียงใหม่เราจะขึ้นกันแบบนี้เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่ได้ไปต่อก็ไม่เป็นไรเนาะเรายังมีอินเตอร์อยู่ยังไง top สิบห้าทุกคนก็จะได้ไปอินเตอร์ในซีซั่นสามกันทุกคน ก็เดี๋ยวเรามารอกันนะคะว่าแม่จะจับใครได้เป็นประเทศอะไรเนาะ อ่าโอเคก่อนที่จะจะให้ทุกคนไปในรอบ อ่าราตรียาวนะคะ อ่าจะขอประกาศ Queen Set Queen Set ในเซตที่หนึ่งนะคะแม่ให้ กรุงเทพมหานครค่ะ ขอแสดงความยินดีกับกรุงเทพมหานครนะที่ได้เป็น Queen Set ของเซตที่หนึ่ง ได้คะแนน เยอะที่สุดในเซตนี้ เก้าจุดห้า คะแนนค่ะ ต่อไปนะคะ Queen Set เซตที่สองขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion ระยองค่ะ ได้คะแนนไปมากที่สุดคือ เก้าจุดห้า คะแนนในเซตสองค่ะ ขอแสดงความยินดีค่ะ Queen Set เซตที่สาม ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion สกลนครค่ะ ได้คะแนนไปมากที่สุดในเซตนี้คือ สิบ คะแนนเต็มค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ต่อไปเซตที่สี่ ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion แม่ฮ่องสอนค่ะ เป็น Princess เซตที่สี่นะคะ ได้คะแนนมากที่สุดคือ สิบ คะแนนเต็มค่ะ ต่อไปนะคะ เซตที่ห้า ขอแสดงความยินดีกับ Miss Fashion หนองคายค่ะ ได้คะแนนมากที่สุดคือ สิบ คะแนนเต็มค่ะ อ่า เราบอกคะแนนหมดนะคะ ก็คือนี่คือคะแนนของนางงามที่ได้เนาะ คะแนนอ่ะจังหวัดเลยนะคะ ได้ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะคะ ร้อยเอ็ดได้ แปด คะแนน แปด คะแนนต้องโดนหักหนึ่งคะแนนนะคะ เพื่อมาช้า นครพนมได้ แปด คะแนนหักหนึ่งคะแนนมาช้า นครศรีธรรมราชนะคะ ได้ แปด คะแนน ชุมพรได้ แปด คะแนนเหมือนกันค่ะ ปทุมธานีได้ แปดจุดห้า เชียงใหม่ได้ แปด คะแนน นี่คือคะแนนทั้งหมดเนาะอ๋อลืมบอกพังงาเนาะ พังงาได้ เก้าจุดห้า คะแนนนะคะ ชัยภูมิได้ แปด นะคะ